มันไม่สามารถแบบบอกได้ว่าคนอีสานต้องชอบกินลาบเท่านั้น ฉันก็ชอบกินอาหารเกาหลีเหมือนกัน แต่มันไม่มี เราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นเพราะอะไร เพราะว่าจังหวัดเรามันไม่ใช่จังหวัดเศรษฐกิจหรือเปล่า เดินทาง 8 ชั่วโมง เพื่อเข้าไปกินอาหารเกาหลี ก็ลำบากมาก แต่แบบก็อยากกินอ่ะ ก็ไม่รู้จะทำยังไง มันก็ไม่มีอะไรเงี้ย
I'm a globetrotter. You and I 비교나 하지마. 우리 너무 달라. We just different. I don't
สวัสดีค่ะ ชื่อปลายผลประภาวรินทร์อารีวงศ์วิริยะนะคะ เป็นเจ้าของร้าน Namnam ค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ จุดเริ่มต้นของร้าน Namnam นะคะ ก็คือเรามีเพื่อนสนิทอยู่ 4 คนที่เป็นติ่งเกาหลีด้วยกัน ด้วยความที่เราเป็นติ่งเกาหลีใช่ไหมคะ แล้วคอนเสิร์ตเกาหลีอ่ะมันจะจัดอยู่แค่ที่กรุงเทพเท่านั้น จบคอนเสิร์ตอ่ะเราก็เลยนัดกันที่ร้านอาหารเกาหลี แล้วมันเป็นแบบนี้ทุกครั้งที่เราไปดูคอนเสิร์ต กลายเป็นว่าจะทำให้เราเหมือนกับว่าเต็มที่กับความชอบของเราได้แค่ที่กรุงเทพ พอเรากลับมาที่ต่างจังหวัด เรามี feel ว่าแบบอุ๊ยอยากกินอาหารเกาหลีจังเลย แต่ว่ามันต้องไปเมืองใหญ่ เมืองที่เขาแบบเป็นเมืองเศรษฐกิจอะไรเงี้ยถึงจะได้กิน ก็เลยรู้สึกว่าเราอยากเปิดร้านเกาหลี ไว้นั่ง hang out นั่งเมาท์มอยกันดีไหมอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของร้านนี้
Electric.
เต็นท์แดงเนี่ยจะเป็นเหมือนที่พักพิงของเพื่อนริมทาง ใน mood เศร้า mood สุข mood มีความสุข mood อยาก enjoy ก็แวะได้หลบหนาวหลบร้อนหลบฝนที่เต็นท์ได้อะไรเงี้ยค่ะ อย่างคนในพื้นที่เห็นเราทำเต็นท์แดง ตอนแรกเขาคิดว่าเราจะทำแบบร้านส้มตำร้านลาบ แล้วก็บอกว่าอุ้ยอาหารเกาหลีนะคะ จะทำอาหารเกาหลีนะ บางคนเขาก็แบบอุ้ยเคยไปกินเหมือนกันนะ แบบไอ้ซูชิอะซูชิอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามที่จะทำให้คนพื้นที่แบบมาลองชิม อาจจะคิดว่าคนอีสานต้องกินเหล้าขาวกินเหล้าพร้อมกับมื้ออาหารทุกมื้อแต่จริงๆ คือไม่ใช่นะคะถ้าเขากินเหล้าเขาก็จะกินเหล้ากินข้าวเขาก็จะกินข้าว แต่คนเกาหลีเขาจะเป็นวัฒนธรรมการกินดื่มของเขาอยู่แล้ว เพราะว่าด้วยความที่อากาศบ้านเขาหนาวเนาะเขาก็จะกินโซจูแบบให้มีความอบอุ่นในร่างกายอะไรอย่างเงี้ยจุดเชื่อมของเกาหลีอีสานก็อาจจะเป็นการ enjoy ในการกินทุกมื้ออาหาร enjoy eating enjoy drinking อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปชนแก้วกับลูกค้าประจำค่ะ ร้านอาหารเกาหลีอย่างที่บอกเราดึงคนที่ชอบเหมือนกันมากลายเป็นว่าคนที่ชอบเกาหลีในพื้นที่ต่างจังหวัดเล็กๆแบบนี้มันมีเยอะมาก เราก็เลยอยากเป็นส่วนหนึ่งที่จะสร้าง community ให้คนที่ชอบเกาหลี ชอบซีรีส์มานัดรวมกันมา hang out มาพูดคุยในเรื่องเดียวกัน ก็มีลูกค้าที่มาสั่งอาหารกินแล้วก็เปิดซีรีส์ดู เราก็รู้สึกว่าเราก็ success ในเรื่องรวมคนจากความชอบ โดยใช้อาหารเกาหลีเป็นจุดเชื่อมค่ะ เมนูขายดีใช่ไหมคะ ก็จะเป็นต๊อกบกกีหมูย่างเกาหลี ซุปกิมจิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ลูกค้าสั่งจะเป็นเมนูที่ขายดีในซีรีส์หรือไอดอลเขากินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากมากินตาม เราพยายามที่จะหาเพลงเกาหลีใหม่ๆ playlist เราก็เปลี่ยนทุกวัน เพราะว่าลูกค้าเราไม่ได้เป็นแฟนคลับแค่วงเดียว เวลาลูกค้ามากินข้าวเราก็จะแบบลูกค้าขอเพลงไหมคะอะไรเงี้ยเขาก็จะ enjoy ลุกขึ้นเต้นลุกร้องเพลงอะไรเงี้ยค่ะ ร้านเราก็จะมีพื้นที่ฝากโปรเจกต์เล็กๆ เป็น2ป้ายค่ะ เหมือนสนอง need แฟนคลับที่เราอยากทำให้ศิลปิน ซึ่งถามว่าศิลปินรู้ไหมก็คือก็ไม่แต่แม่อยากเปย์อะไรเงี้ยนึกออกไหม
ป้าย support ศิลปินคือปกติแล้วอ่ะมันจะมีแต่ในกรุงเทพป้าย MRT ป้าย BTS หรือว่าตามรถเมล์รถตุ๊กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเป็นคนต่างจังหวัดเงี้ยเป็นติ่งต่างจังหวัดเราก็ไม่สามารถเดินทางไปทุกโปรเจกต์ได้ในต่างจังหวัดในสารคามหรือในจังหวัดอื่นๆมันก็มีติ่งเกาหลีหรือว่าแฟนคลับที่เขาต้องการที่จะให้มีป้ายสนับสนุนศิลปินเขาได้ให้เขามาถ่ายรูปโปรโมทศิลปินที่รักเงี้ยค่ะ
กลายเป็นว่าคนที่ชอบแบบเราอ่ะมีเยอะมาก มีแวะเวียนมาแบบไม่ขาดสาย คือเหมือนคนเขาวิ่งหาความชอบของตัวเองที่เรานำมาสนองให้ ทุกวันนี้ก็รับลูกค้าวันละ100คนขึ้น ก็ขอบคุณที่ให้ Namnam เป็นส่วนหนึ่งใน moment ในชีวิต จะอยู่เป็นเพื่อนริมทางแบบนี้ไปเรื่อยๆ